นี่ครับสามสายพันธุ์อายุ ปลูกเมื่อยี่สิบมีนาหกสี่นี่ก็ประมาณสักจะสิ้นเดือนละ ประมาณสองเดือนกับอีกสิบห้าวัน นะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆนี่คือน้าโต้งโกยให้เรียบร้อยแล้ว นี่ครับสามสายพันธุ์อายุ ปลูกเมื่อยี่สิบมีนาหกสี่นี่ก็ประมาณสักจะสิ้นเดือนละ ประมาณสองเดือนกับอีกสิบห้าวัน นะครับเพื่อนๆนี่คือวันนี้วันที่ หนึ่งมิถุนา สองห้าหกสี่ บวกยี่สิบมีนาก็สองเดือนกับอีกสิบวัน นี่คือสามสายพันธุ์นะครับเพื่อนๆพันสามสายพันธุ์อายุ สองเดือนกับสิบวันดูหัวนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่คือพ่นปุ๋ยทางใบด้วยเพียนบูมไปแล้วสองครั้งนะครับ ดูครับเพื่อนๆดูหัว เยอะมากๆเยอะมากๆครับเพื่อนๆดู ดูได้เลย รอบต้นเป็นยี่สิบนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ สวยไหมครับเพื่อนๆ หัวเยอะไหมครับ ผมเลยบอกว่าทำไมพันสามสายพันธุ์ถึงมาแรงมากแบบย่านย่าน พัฒนาย่านย่านท่าหลวงย่านย่านอะไรเงี้ย คือต้องมีนะครับตอนนี้สามสายพันธุ์ อ่าไม่รู้ว่าชื่อจริงว่าชื่ออะไรนะครับแต่เขาเรียกกันสามสายพันธุ์ แขกดำว่าแน่ๆ ระยองสีว่าแน่ๆ เจอสามสายพันธุ์เนี่ยหัวมาเร็วแล้วก็พูดง่ายๆทีหกเดือนเจ็ดเดือนเนี่ยถอนได้เลยนี่แค่สองเดือนสิบวันนะครับเพื่อนๆ ดูนะครับ สนใจเพื่อนๆสนใจพันธุ์สามสายพันธุ์นะครับก็ ทักทายมาได้นะครับติดตาม Facebook น้าโต้งไว้นะครับติดตาม YouTube น้าโต้งไว้นะครับ เอ่อ พันธุ์นี้ผมเพื่อนๆผมแนะนำเลยดูเลยหัว โอ้โหแม่เจ้ายี่สิบอัพเพื่อนๆมีทุกชั้น มีทุกนี่นะครับ โอเคนี่คือต้นหนึ่งเดี๋ยวไปดูต้นที่สองนะต้องก็เหมือนกันก็ถอนอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าใกล้ๆกัน นี่ครับเพื่อนๆมาดูเนี่ยปี๊ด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 นี่ครับต้นนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับแต่ต้องก็โกนไว้ให้เรียบร้อยแล้วเป็นไงครับเพื่อนๆ สามสายพันธุ์อายุสองเดือนอีกสิบวัน หัวเป็นไงครับเพื่อนๆเต็มไปหมดนะครับ ยี่สิบหัวนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเพื่อนๆนี่แค่สองเดือนนะจากนี้ไปนะต้องก็จะอัดปุ๋ย ทางดินอีกสักสองสามครั้งเนี่ยคิดดูว่าจะหัวจะใหญ่แค่ไหน นะครับเพื่อนๆนี่นะต้องฉีดปุ๋ย พี เอ็น Boom ไปแล้วประมาณสองครั้งเพราะว่าอายุได้สองเดือนกว่าเดี๋ยวครั้งที่สามแล้วต้องจะฉีดอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับเพื่อนๆสวยงามหัวดกหัวใหญ่ มาเร็วอ่ะสองเดือนกว่าหัวได้ขนาดเนี้ย ครับ อ่าโอเคมาดูนะ ครับเพื่อนๆเป็นไงครับ นี่คือของจริงนะครับเพื่อนๆเนี่ย ใต้ร่องก็สะอาด ด้านหน้าด้านหลังนะครับนี่ก็เริ่มลงหัวกันแทบจะทุกนี่ละ นี่ครับเพื่อนๆเห็นแล้วก็ปลื้ม นี่คือจุดดีของระบบน้ำหยด